สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube ช่องรีวิวรถยนต์ที่ผมรักและหลงใหลที่สุดในใจ วันนี้ผมดีใจมากที่ได้เจอทุกคนอีกครั้ง ถ้าคุณยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมขอร้องแบบสุภาพเลยนะครับ ช่วยกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันจะช่วยให้ช่องของเราเติบโตขึ้น และผมจะได้นำเสนอรีวิวรถยนต์เจ๋งๆ ให้ทุกคนได้ดูแบบไม่พลาดถือว่าช่วยสนับสนุนผมคนหนึ่งที่รักรถยนต์แบบบ้าๆใช่ไหมครับ ขอบคุณมากจริงๆ จากใจเลย เอาล่ะครับมาดูวิดีโอวันนี้กันเลยฮุกแรกที่ผมอยากชวนทุกคนตื่นเต้นคือ ลองนึกภาพดูสิครับรถปิกอัพที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่ยังวิ่งไฟฟ้าสะอาดสะอาดได้ไกลเป็นร้อยกิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเลยสักหยดเดียว แล้วยังมีพลังมหาศาลแบบ 600 แรงม้าช่วยให้คุณลุยทะลุทุกเส้นทางไม่ว่าจะทางเรียบทางฝุ่น หรือแม้แต่ปีนเขาแบบสุดโหด นี่คือ BYD Ultra Zenta GTB ปี 2026 รถปิกอัพไฮบริดสุดล้ำสมัยที่ผมฝันถึง ถ้าคุณเป็นคนรักรถปิกอัพที่อยากได้ทั้งสมรรถนะ สไตล์และเทคโนโลยีล้ำๆวิดีโอนี้คือของคุณเลยครับ อย่าพลาดเด็ดขาด ก่อนอื่นเลยครับผมต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้เป็นคอนเทนต์สมมุติทั้งหมด ไม่ใช่ของจริงและยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD Auto เลยสักนิดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมล้วนๆที่ผมจินตนาการขึ้นมาจากแนวโน้มเทคโนโลยีรถยนต์ในอนาคต โดยเฉพาะปี 2026 ที่ผมเชื่อว่าปิกอัพจะก้าวสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัว ผมอยากให้ทุกคนสนุกกับการดูและใช้เป็นแรงบันดาลใจในการคิดถึงรถในฝัน ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่าไอเดียแบบไหนที่คุณอยากเห็นเพิ่ม มาเริ่มกันเลยครับกับ BYD Ultra Zenta GTB 2026 รถปิกอัพมิดไซส์ที่ผมออกแบบในจินตนาการให้เป็นสุดยอดแห่งความสมดุลระหว่างความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ชื่อ Ultra Zenta GTB ผมตั้งเองนะครับโดย Ultra หมายถึงเทคโนโลยี Ultra ล้ำสมัย Zenta มาจากคำว่า Zenith หรือจุดสูงสุดของสมรรถนะและ GTB ย่อมาจาก Grand Touring Base ที่เน้นการเดินทางไกลแบบหรูหราในกระบะท้าย ลองนึกภาพรถปิกอัพที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่เป็นคู่หูสำหรับครอบครัวสำหรับการผจญภัย และสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถที่ทั้งเท่และฉลาด มาดูดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับผมจินตนาการให้ Ultra Zenta GTB มีรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่สง่างามแบบสุดๆ ตัวถังยาว 5.4 เมตร กว้าง 1.95 เมตร สูง 1.85 เมตร น้ำหนักตัวถังเปล่าแค่ 2,100 กิโลกรัม เพราะใช้โครงสร้าง DMO Super หรือ Dual Mode Off-Road Super ที่พัฒนาจาก DMO ของ BYD Shark แต่เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น 30%ด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เบาแต่ทนทานสุดๆ สีตัวถังหลักที่ผมคิดไว้คือ Electric Blue Metallic สีน้ำเงินเข้มที่สะท้อนแสงแบบเมทัลลิก ให้ความรู้สึกเหมือนรถจากอนาคต โดยเฉพาะตอนขับตอนกลางคืนไฟ LED รอบคันจะเรืองแสงสีน้ำเงินอ่อนๆตอบรับสีตัวถังได้อย่างลงตัว ด้านหน้ากระจังหน้าแบบปิดสนิทเต็มรูปแบบ ไม่มีช่องระบายอากาศแบบเก่าๆ เพราะเป็นไฮบริดที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์มาก โลโก้ BYD ตัวใหญ่สีเงินชุบโครเมียมอยู่ตรงกลางพร้อมไฟหน้า LED Matrix แบบ Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 600 เมตร และมีโหมดออฟโรดที่ส่องกว้างแบบ 180 องศากันชนหน้าดีไซน์แบบ Aggressive มีskid plate ด้านล่างทำจากสเตนเลสกันกระแทก ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ตอนลุยทางขรุขระ กันชนนี้ยังมีช่องสำหรับเซ็นเซอร์อุลตราโซนิก 16 จุดสำหรับจอดอัตโนมัติและเตือนอุปสรรค ด้านข้างครับผมให้มีล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลาย 6 กลมที่ออกแบบให้ดูดุดันแบบ wide spoke สีดำด้านผสมเงินยาง all terrain ขนาดเศษ 265 ส่วน 60 R20 ที่พัฒนาร่วมกับมิเชลินในจินตนาการของผมยางนี้ยึดเกาะได้ดีทั้งถนนเปียกแห้งและพื้นผิวขรุขระ โดยมีดอกยางแบบ self-cleaning ที่ไม่ติดโคลนง่ายๆ สายหลังคาแบบ shark fin สำหรับติดกล้อง 360 องศา และเสาอากาศ 5G ในตัวกระจกมองข้างไฟฟ้าพับอัตโนมัติ มีกล้องมองหลังในตัวและไฟเลี้ยวแบบ dynamic ที่ไหลจากหน้าไปหลังแบบ Fluid Motion ดูเท่สุดๆ ประตู 4 บานแบบ Flat Surface ไม่มีขอบโผล่ทำให้ Aerodynamic Coefficient แค่ 0.32 CD ซึ่งต่ำมากสำหรับปิกอัพช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะ ตอนนี้มาดูกระบะท้ายกันบ้างครับ นี่คือจุดเด่นที่ผมคิดไว้ให้เป็น GTB หรือ Grand Touring Bed กระบะยาว 1.6 เมตร กว้าง 1.6 เมตร ลึก 0.5 เมตร ปริมาณบรรทุก 1,000 ลิตร สามารถจุของได้ถึง 800 กิโลกรัม โดยมีพื้นกระบะทำจาก Composite Material ที่กันน้ำแอร์และกันรอยขีดข่วนมีไฟ LED รอบขอบกระบะสำหรับส่องสว่างตอนกลางคืน และระบบ Power Tailgate ที่เปิดปิดอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์เท้าใต้รถ ผมยังเพิ่มไอเดียเจ๋งๆ คือกระบะสามารถแปลงเป็นที่นั่งได้ โดยมีเบาะพับออกมาแบบ modular สำหรับ 2-4 คนพร้อมหลังคาแบบ retractable canvas ที่กางได้ใน 10 วินาทีกลายเป็น convertible bed สำหรับแคมปิ้ง ลองคิดดูสิครับขับไปเที่ยวเขาแล้วกางหลังคา นั่งดูดาวฟังเพลงจากลำโพง JBL ในตัวชีวิตดีสุดๆ ไปเลย ด้านท้ายไฟท้าย LED แบบ full width bar ที่เชื่อมต่อกันทั้งคันดูโมเดิร์นมากกันชนหลังมีstep bar สำหรับขึ้นลงง่าย และ Heat Receiver สำหรับลากจูงได้ถึง 3,500 กิโลกรัม โดยมี Trailer Sway Control ในตัวผมจินตนาการว่าดีไซน์โดยรวมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก BYD Shark แต่ยกระดับให้หรูหราขึ้นเหมือนผสมระหว่าง Ford Ranger Raptor กับ Tesla Cybertruck แต่ในสไตล์จีนที่ล้ำกว่าใครทุกคนเห็นภาพหรือยังครับ ถ้ายังคอมเมนต์บอกผมได้เลยว่าชอบส่วนไหนที่สุด ย้ายมาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ผมออกแบบให้ Ultra Zenta GTB เป็นโอเอซิสแห่งความหรูหราสำหรับ 5 ที่นั่งแบบ 4 ประตูวัสดุหลักคือ Synthetic Leather เกรดพรีเมียมผสมอัลกันตาราสำหรับเบาะนั่งกันลื่น และระบายอากาศได้ดีโดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่ปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางมี Memory Function สำหรับ 3 ผู้ใช้ และระบบ massage ที่นวดหลังได้ 10 โหมดพนักพิงศีรษะ Active Tilt ที่ปรับตามการเบรกกระทันหัน เพื่อป้องกัน whiplash เบาะหลังพับได้เศษ 60 ส่วน 40 มี ISOFIX สำหรับเด็กและช่อง USB-C 4 ช่องรอบคัน แผงหน้าปัดเป็น digital cluster ขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด 2K แสดงข้อมูลแบบ Holographic Projection ที่ลอยขึ้นมาเหนือแดชบอร์ดดู futuristic สุดๆ ตรงกลางคือ Infotainment Screen ขนาด 17.3 นิ้วรองรับ D-Link 5.0 OS ที่ผมจินตนาการใหม่มี AI Assistant ชื่อ Zenta AI ที่พูดไทยได้คล่องพูดคุยแบบ Conversational เช่น Hey Zenta เปิดเพลงแนวร็อกหน่อย แล้วมันจะปรับอารมณ์ห้องโดยสารตามเพลงด้วย ระบบนี้เชื่อมต่อ 5G และ Satellite Connectivity สำหรับรีโมทคอนโทรลผ่านแอปมือถือ แม้แต่ตอนรถจอดอยู่ที่บ้านคุณก็เช็คกล้องในรถได้ พวงมาลัย multifunction แบบ Flat Bottom วัสดุหนังกลับหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ trim ช่วยให้จับถนัดและสปอร์ตห้องโดยสารมี Ambient Lighting 64 สีปรับได้ตาม mood เช่นสีน้ำเงินสำหรับโหมด Eco สีแดงสำหรับโหมดสปอร์ตระบบปรับอากาศ Dual Zone กับ Air Purifier HEPA Filter ที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ 99.9%และ Ionizer สำหรับฆ่าเชื้อไวรัสพื้นที่เก็บของเยอะมากมี Glove Box 20 ลิตรกลางที่นั่ง 10 ลิตร และใต้เบาะ 5 ลิตรต่อคนผมคิดว่าห้องโดยสารนี้เหมาะสำหรับครอบครัวไทยที่ชอบขับทางไกล ไม่ว่าจะไปทะเลหรือภูเขาทุกคนจะนั่งสบายแบบไม่มีบ่น ตอนนี้มาถึงหัวใจหลักการครับคือระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะของ BYD Ultra Zenta GTB 2026 ผมจินตนาการให้เป็น Plug-in Hybrid PHEV แบบสุดล้ำโดยใช้ DMI 3.0 Super Hybrid System ที่พัฒนาจาก DMI ของ BYD แต่เพิ่มพลังขึ้น 50%เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 200 แรงม้า แต่ส่วนใหญ่ทำหน้าที่เป็น Range Extender สร้างไฟฟ้าให้แบตเตอรี่ไม่ได้ขับล้อโดยตรงมีมอเตอร์ไฟฟ้า Dual Motor 1 ตัวหน้า 300 แรงม้า อีกตัวหลัง 350 แรงม้ารวมระบบ 650 แรงม้า และแรงบิด 800 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่าน e-Gearbox 1 สปีดสำหรับไฟฟ้าและ 10 สปีดสำหรับไฮบริดทำให้เร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 4.5 วินาทีเท่านั้น เร็วปรี๊ดสำหรับปิกอัพเลยครับ แบตเตอรี่ Blade Battery 2.0 ขนาด 45 กิโลวัตต์ชั่วโมง LFP Type ปลอดภัยสุดๆ ไม่ไหม้แม้โดนกระแทกชาร์จเร็ว DC 150 กิโลวัตต์เต็ม 80%ใน 25 นาทีรองรับ V2L Output 3.6 กิโลวัตต์สำหรับจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นเตาปิ้งย่างตอนแคมปิ้งหรือชาร์จโดรนระยะทางไฟฟ้าล้วน 150 กิโลเมตร ตาม NEDC และรวมไฮบริด 1,000 กิโลเมตร ต่อถังประหยัดน้ำมันแค่ 1.8 ลิตร 100 กิโลเมตร ในโหมดไฮบริดระบบขับเคลื่อน AWDI CWD ที่ปรับ Torque Distribution แบบเรียลไทม์ช่วยให้ยึดเกาะดีเยี่ยมไม่ว่าจะฝนตกหรือทางลูกรัง มาดูโหมดการขับขี่กันครับมี 6 โหมดหลัก Eco สำหรับประหยัดพลังงานสปอร์ตสำหรับเร่งแซง Comfort สำหรับขับนุ่มนวลออฟโรดสำหรับลุย Snow สำหรับหิมะ เหมาะกับต่างประเทศ และ Tow สำหรับลากจูงระบบ Suspension เป็น Adaptive Air Suspension 4 ล้อปรับความสูงได้ 50 มิลลิเมตร อัตโนมัติเช่นยกสูงขึ้น 30 มิลลิเมตร ตอนออฟโรดเกรดความสามารถออฟโรดสุดโหด Approach Angle 32 องศา Departure 20 องศา Ramp Over 18 องศา Ground Clearance 250 มิลลิเมตร Wading Depth 800 มิลลิเมตร และ Climbing Gradient 45 องศา ผมคิดว่ามันจะลุยได้ดีกว่า Ranger หรือ Hilux แน่นอนในจินตนาการของผม ด้านความปลอดภัยผมใส่ครบครันแบบเลเวล 3 Autonomy สำหรับ BYD Safety Shield 3.0 มี LiDAR 1 ตัว Radar 5 ตัว Ultrasonic 12 ตัว และกล้อง 11 ตัวรองรับ Adaptive Cruise Control กับ Lane Keep Assist ที่ขับเองได้ในไฮเวย์ระบบ Emergency Braking ที่หยุดรถได้จาก 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 35 เมตร มี 360 คาเมรากับ Transparent Mode ที่เห็นใต้รถแบบ X-ray กระจกนิรภัย Laminated กันกระสุนเบาๆ และโครงสร้างเคสกันการชนที่ดูดซับแรงได้ 40 กิโลเมตร ชั่วโมง โดยไม่ให้ผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัส ด้านเด็กมี Rear Door Child Lock และเซ็นเซอร์ที่เตือนถ้าลืมเด็กในรถ นอกจากนี้ผมยังเพิ่มฟีเจอร์ Connectivity แบบ Over the Top เช่น AR Navigation ที่แสดงเส้นทางแบบ Augmented Reality บนกระจกบังลาและ Voice Control ที่เข้าใจสำเนียงไทยทุกภาคเช่น เซนต้าหาที่จอดรถใกล้ๆหน่อย แล้วมันจะหาและนำทางให้ระบบ Entertainment มี Apple CarPlay Wireless Android Auto และ Netflix สำหรับดูหนังตอนจอดรองรับ OTA อัปเดตทุกเดือนเพื่อเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องไปอู่ มาพูดถึงราคาและการใช้งานในไทยกันบ้างครับ ในจินตนาการของผม Ultra Zenta GTB ราคาเริ่มต้น 1.8 ล้านบาทสำหรับรุ่น Standard ไปจนถึง 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่น GTB Premium ที่มีทุกอย่างครบถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Wildtrak ที่ราคาใกล้เคียงแต่ไม่มีไฮบริดแบบนี้ ในไทยผมคิดว่ามันจะเหมาะกับคนเมืองที่อยากได้รถลุย แต่ก็ขับในกรุงเทพมหานครได้สบายเพราะมีโหมด EV สำหรับ ZTL Zone ในอนาคตและชาร์จง่ายด้วย CCS 2 พอร์ตที่ห้างทุกแห่งจะมี ลองนึกถึงการใช้งานจริงดูครับเช้าขับไปส่งลูกที่โรงเรียนด้วยโหมด EV เงียบสนิทไม่รบกวนใครบ่ายขับไปกอล์ฟกับเพื่อนใช้โหมด Comfort นั่งนุ่มๆเย็นกลับบ้านลากเทรลเลอร์มอเตอร์ไซค์ไปด้วย Tow Mode ที่ช่วย balance ตัวรถไม่โยกเยกสุดสัปดาห์ชวนครอบครัวไปแคมปิ้งที่เขาใหญ่กางกระบะเป็นเตียงนอนเปิด V2 ชงกาแฟร้อนร้อนฟังเพลงจาก Bose Sound System 12 ลำโพง 360 องศาชีวิตแบบนี้แหละที่ผมฝันถึง มันไม่ใช่แค่รถแต่เป็น lifestyle partner ที่เข้าใจคุณทุกอย่าง แต่เดี๋ยวก่อนครับผมรู้ว่าทุกคนอาจสงสัยว่ามันจะแข็งแรงพอสำหรับงานหนักไหม ในไอเดียของผมใช่แน่นอน กระบะมีtie down point 8 จุดสำหรับผูกของแน่นรองรับ payload 1,000 กิโลกรัม และ Towing 3,500 กิโลกรัม ระบบเบรก 4 ล้อ Ventilated Disc กับ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตเพิ่มมี Trailer Backup Assist ที่ถอยจูงง่ายง่ายแบบ Virtual Top Down View ผมยังคิดถึง warranty แบบ 10 ปีสำหรับแบตเตอรี่และ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร สำหรับตัวรถทำให้เจ้าของสบายใจไม่ต้องกลัวซ่อมบ่อย พูดถึงเทคโนโลยีสีเขียวผมให้ Ultra Zenta GTB มี carbon footprint ต่ำสุดในคลาสแบต LFP ไม่มีโคบอลต์ผลิตจากพลังงานหมุนเวียน 100%ในโรงงาน BYD และระบบ Regenerative ที่กักเก็บพลังงานจากการเบรกได้ 90%ช่วยลด CO2 emission ลง 70%เมื่อเทียบกับดีเซลปิกอัพทั่วไปในยุค 2026 ที่รัฐบาลไทยผลักดัน EV Subsidy ผมคิดว่ามันจะได้สิทธิประโยชน์เต็มๆ เช่นภาษีนำเข้า 0%และ plate ฟรี มาดูการทดสอบสมรรถนะในจินตนาการกันครับ สมมุติผมขับบนไฮเวย์ เร่งแซงรถบรรทุกด้วย Sport Mode ไฟฟ้าช่วย push ทันทีไม่มี lag จากเทอร์โบเสียงเครื่องเงียบกริบมีแค่ambient sound จากลำโพง เพื่อให้รู้สึกสปอร์ตบนทางออฟโรด Air Suspension ยกสูงระบบ Torque Vectoring ส่งกำลังไปล้อที่ยึดเกาะดีสุดผ่านโคลนลึก 30 เซนติเมตร ได้สบายโดยไม่ติดหล่มระบบ Hill Descent Control ช่วยลงเนินอัตโนมัติที่ 5-20 กิโลเมตร ชั่วโมง ส่วนในเมือง One Pedal Driving ด้วย Regenerative ช่วยให้ขับชิลๆไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยประหยัดสุดๆ ผมยังจินตนาการฟีเจอร์ fun เพิ่มเช่นโดรน Integration ที่ติดโดรนเล็กๆ บนหลังคาสำหรับสำรวจเส้นทางข้างหน้าหรือ AR Head Up Display ที่แสดงข้อมูล Navigation บนกระจกหน้าแบบไม่ต้องก้มมองระบบ Health Monitor ที่วัดชีพจรผู้ขับถ้าตาพร่าจะเตือนให้พักหรือแม้แต่ Pet Mode ที่ปรับอากาศแอร์และเล่นเพลงให้สัตว์เลี้ยงตอนจอดรถ สรุปแล้วครับ BYD Ultra Zenta GTB 2026 ในไอเดียของผมคือรถปิกอัพที่ปฏิวัติวงการทำให้คุณขับได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องเสียสละความสนุกหรือสิ่งแวดล้อม มันคืออนาคตที่ผมอยากเห็นจริงๆ ถ้าคุณชอบไอเดียนี้ ช่วยแชร์และคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมออกแบบรถรุ่นไหนต่อไปนะครับ ก่อนจบวิดีโอขอให้กด Subscribe ช่อง AutoBang Review YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเจ๋งๆ ลองคิดดูสิครับ รถ SUV ไฟฟ้าที่บินได้ด้วย Ultra Wing ผสมกับ Tesla Plate Power มันจะเป็นยังไง อย่าพลาดติดตามเลยครับ ขอบคุณที่ดูจนจบสวัสดีครับ